ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาพูดถึง ระบบ ไฮดรอลิกต่างๆนะครับ พวก แป๊บไฮดรอลิก พวกข้อต่อ พวกตะไคร่ อะไรหลายๆอย่างนะ พอดีมี พี่ๆหลายคนถามมานะครับ พอดีผมทำ คลิปลงไปแล้วมีพี่ๆหลายคน ถามมาถึงว่า แป๊บเนี่ยตะไคร่แป๊บมันเป็นยังไง ข้อต่อมันเป็นยังไง ซึ่ง หลายๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่า ข้อต่อตะไคร่พวกเนี้ยมันมีนะครับเนี่ยพวกเนี้ย คือ หลายๆคนยัง หาแป๊บมาแล้วก็ เขาเรียกว่าไงเอาแป๊บมาแล้วก็ หาเกลียว ที่มันได้เกลียวอย่างเงี้ยหามานะครับ บางคนยังหาเกลียวเงี้ยเข้ามา แล้วก็ไปซื้อพวกหัวสายอัดมาแล้วก็ไปเชื่อมทองเหลืองใส่แป๊บนะครับ ไปเชื่อมแบบเชื่อมหัวแป๊บเนี่ย คือเมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ เมื่อก่อนก็ทำแบบนั้นแหละ แต่ หลังๆมาก็ศึกษานะพยายามศึกษาหาข้อมูล ก็จนรู้นะครับว่ามันจะมี ข้อต่อแป๊บมีตะไคร่มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง ลำดับแรกเลยนะครับ ข้อต่อเนี่ย มันจะมีอยู่2ประเภทนะครับ ก็คือ เป็นประเภทอย่างนี้ อย่างนี้คือ เป็นตะไคร่ทั้งสองฝั่งนะครับ ไว้ต่อ แป๊บชนแป๊บนะครับ กับแบบนี้ แบบนี้คือเป็นตะไคร่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งคือจะเป็นเกลียวทั่วไป ไว้เข้ากับ ชิ้นงานเรานะครับ ไว้เข้ากับพวก control เข้ากับพวกกระบอกหรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง อพอเรา ได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะเข้าชิ้นงานเราเข้า control หรือเข้ากระบอกนะครับ ซึ่งตัวบนเนี่ย ก็คือดัดแป๊บใส่แล้วก็เป็นตะไคร่ขันนะครับ ทีนี้ ดัดแป๊บใส่แล้วเป็นตะไคร่ขันยังไง เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ซึ่ง ผม เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับ แล้ว คือของอย่างเงี้ยเราพยายามหาข้อมูลใน YouTube หรือในอะไรต่างๆ ซึ่งมันไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วมันก็ไม่มีใครมาบอกด้วย ซึ่ง ถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะหาข้อมูลค่อนข้างยากนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นนะ กว่าผมจะแบบ หาข้อมูลหาพวกนี้เจอก็ใช้เวลาพอสมควรทีนี้ มาดูกัน สมมุติว่า เราดัด ตัวนี้เป็นเข้าตะไคร่เราดัดแป๊บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะ เข้าตะไคร่กับข้อต่อนะครับ สมมุติว่า เอาข้อต่อตัวนี้ก็ได้ จะได้เห็นภาพง่ายๆสมมุติว่าฝั่งนี้เป็น เข้าชิ้นงานเข้ากระบอกไฮดรอลิกหรือเข้า control เรานะครับ ฝั่งนี้ มันจะเป็นบุ๋มลงให้ใส่ตะไคร่แบบนี้นะครับ มันจะชุดของมันเนี่ย มันจะมีมาแบบนี้นะครับ ทั้งชุดมันเนี่ย จะมี มาแบบนี้ ถ้าชุดนี้นะ จะมีตัวขันมีตะไคร่แบบนี้แล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ชุดของมันเนี่ย แต่ถ้าเป็นฝั่งเข้า control ก็ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวธรรมดา จะเป็นตะไคร่ฝั่งเดียวนะครับ เวลาเราเข้าชิ้นงานเนี่ย ฝั่งนี้สมมุติว่าเข้าชิ้นงานเราไปแล้วนะ เรามาดูที่ฝั่งแป๊บนะครับ ฝั่งแป๊บเนี่ยก็คือ เอา ตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำด้วยตะไคร่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยตะไคร่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขันนะครับ เนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่าจะได้ตัวนี้เข้าชิ้นงานนะ ตัวนี้เข้าตะไคร่แป๊บ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วขันบีบอัดเข้ามานะครับ ยิ่งเราขันแน่นเท่าไหร่เนี่ยครับ มันก็ยิ่งบีบแน่นเท่านั้นนะครับ คือเนี่ย มันก็ยิ่งเราขันตัวนี้แน่นเท่าไหร่ ตะไคร่มันก็ยิ่งบีบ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 แป๊บ ซึ่ง ไม่รั่ว 100% ครับ ผมบอกเลยว่าไม่รั่ว 100% อยู่ 100% ครับ แรงดันไม่รั่ว ไฮดรอลิกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ แล้วก็โอกาสหลุดยากนะครับ คือ ให้พี่ๆนึกภาพมันจะคล้ายๆกับตะไคร่สายลมอ่ะ คือถ้าเป็นสายลมมันก็จะมีตะไคร่ขันแบบนี้ อันนี้คือคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเรายิ่งขันตัวนี้แน่นปุ๊บ มันก็ยิ่งบีบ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 แน่นครับ มันก็จะยิ่งบีบกันแน่น ก็ประมาณนี้ครับตะไคร่ ส่วนตัวนี้ ที่มันเป็นตะไคร่สองฝั่ง คือกรณีที่เราไว้ต่อแป๊บแป๊บชนแป๊บ เพื่อนๆตามมาสมมติว่าเราแป๊บท่อนเนี้ยความยาวมันไม่ถึง เราจะต่อแป๊บอีกก็คือ มันก็เลยจะต้องเป็นตะไคร่สองฝั่งครับ เป็นตะไคร่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตะไคร่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง เพื่อที่ว่าขันอัดกันแบบนี้ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เพื่อที่ว่าขันอัดกันนะครับ เป็นแป๊บชนแป๊บนะครับ แล้วมันก็จะมี เป็นข้องอแบบนี้นะครับ งอ90ก็เป็นตะไคร่ทั้งสองฝั่งนะครับ เหมือนกัน ไว้ต่อแป๊บชนแป๊บเหมือนกันนะครับ กรณีที่เราหักเข้าโค้งเป็นมุมแคบมากๆ เราดัดงอไม่ได้ก็ใช้เป็นข้อต่องอก็ได้ครับ หรือ ข้อต่อเกลียวพวกเนี้ย ถ้าพี่ๆจะไม่เอา จะไม่ใช้เป็นต่อตรงแบบนี้ มันก็มีต่องอเหมือนกันครับ เป็นต่องอฝั่งหนึ่งเป็น ตะไคร่ฝั่งหนึ่งเป็นเกลียว control พวก 1/2พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้ตรงหรืองอนะครับ หลักๆข้อต่อมันก็จะมีประมาณนี้ครับ มีประมาณเนี่ยมีต่องอนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ดูหมดเลย ต่องอ ชุดนี้คือ อันนี้คือ ต่อตรง อันนี้เข้า control เข้า control เห็นไหมครับ เข้า control มันจะไม่มีตะไคร่ ฝั่งนี้คือเข้าชิ้นงานเข้าแป๊บ ฝั่งนี้เข้าแป๊บจะมีตะไคร่ ให้ดูนะครับ อันนี้คือ เป็นต่อตรง ต่อตรงแบบเป็นตะไคร่สองฝั่งไปต่อแป๊บชนแป๊บนะครับ ไม่งงนะ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ 3 ตัว งอ90 ต่อตรง แล้วก็ต่อตรงเข้าชิ้นงานกับแป๊บ แล้วทีนี้ มันจะมีแคมรัดตัวนี้นะครับ ไว้เก็บงานนะครับ นี่ แคมรัด ซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาฝั่งเนี้ยคือเชื่อมเลยนะครับ เราสามารถเอาฝั่งเนี้ยไปวางปุ๊บปึ้ง แล้วถอดตัวนี้ขันขึ้นมาก่อน ขันขึ้นมาก่อนคือเขาทำมาให้เชื่อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจะได้ไม่งง คือไอ้ตัวเนี้ย วางเป็นฐานเชื่อมปึ้งพอเราเชื่อมในตำแหน่งเสร็จปุ๊บ ก็ตัวนี้วาง ปึ้งปึ้งแล้วขันอัดแป๊บแค่นี้เองครับเนี่ยง่ายๆง่ายๆครับมันก็จะมี จับคู่ จะมีเนี่ยครับ จับแคมคู่ จับแคมเดียวหรือจับ3จับ4ก็มันก็มีหลายขนาดครับจับ3แป๊บจับ4แป๊บแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับก็มี หลากหลายนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือ ตัวดัดแป๊บนะครับ นี่คือตัวดัด ส่วนตัวนี้จะเป็น แป๊บไฮดรอลิกซึ่ง แป๊บไฮดรอลิกมันจะต่างจาก แป๊บน้ำนะคือแป๊บไฮดรอลิกเนี่ยจะ เพื่อนๆสังเกตดูครับมันจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีรอยรีดของเหล็กอะถ้าเป็นแป๊บน้ำเนี่ยมันจะมีคล้ายๆรอยรีดของเหล็กนะ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีรอยรีดนะครับแป๊บพวกนี้จะ ทนแรงดันได้สูงมากนะครับทนแรงดันได้สูงนะครับซึ่งต่างจากแป๊บน้ำแป๊บน้ำเนี่ยมันจะมี รอยรีดกลายเป็นเส้นอย่างเงี้ยเส้นยาวเงี้ยซึ่ง แป๊บพวกนั้นนะครับแป๊บพวกแป๊บน้ำเนี่ยมันจะ ทนแรงดันได้ไม่สูงเท่าแป๊บไฮดรอลิกนะครับแต่คือหลายๆคนก็ยังนำ แป๊บน้ำมาใช้อยู่ซึ่งผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับมัน อยู่ที่เราจะเลือกใช้ครับมันก็ไม่ผิดแหละแต่ ถ้าเปรียบเทียบความแข็งแรงความคงทนก็พวกนี้มันจะแข็งแรงคงทนกว่านะครับเนี่ยคือข้อแตกต่าง หลักๆก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ ในการเดินสายเข้าสายไฮดรอลิกนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ถามเนี่ยครับอันนี้คือเบอร์โทร ผมใช้ของเจ๊ฝนนะครับเจ๊ฝนบริษัทวีบอนะครับก็ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเจ๊ฝนนะครับช่วยขายของนะครับก็คือ สำหรับอุปกรณ์พวกนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยคือผมสั่งตามเบอร์โทรนี้เลยครับ เจ๊ฝนนะครับมีทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับระบบ ไฮดรอลิกไม่ว่าจะเป็นข้อต่อ พวกนี้มันมีเยอะมากนะครับมี แล้วแป๊บมันก็มีหลายขนาดมี10 มิล12 มิล15 มิล16 มิลมีไปยัน20 มิลนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับว่าความใหญ่ขนาดไหนคือ ก็ นะครับเบอร์เจ๊ฝนถ้า เพื่อนๆพี่สงสัยตรงไหนเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกหรือสนใจจะซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับก็สามารถโทรประสานหาเจ๊ฝนได้เลยครับโทรปรึกษาดูได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการดัดแป๊บแล้ว ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ